สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Honkai Star Rail นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาในคอนเทนต์สรุปเพชรและตั๋วนะครับที่เราจะได้ทั้งหมดใน patch หนึ่งจุดสาม นะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับฝากร้านเติมเกมไว้นึงครับผม The Hunt Shop ครับ เติมถูกกว่าเติมเองครับ เติมกับร้าน The Hunt Shop ได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ทางร้านเนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ติดต่อสอบถามทาง Line แอดได้เลยนะ โดยเกณฑ์การคำนวณนะครับ เราก็จะนับตั้งแต่ patch หนึ่งจุดสาม เข้ามาเป็นต้นไปเลยนะครับ โดยอย่างแรกที่เราจะคำนวณกันก็คือการที่ได้ตัว Stellar Jade กับตั๋วเนี่ย โดยแบบปกตินะ ก็จะมาจาก quest รายวันก่อนเลยนะครับ quest รายวันเนี่ยจะมีเวลาทั้งหมด สี่สิบสอง วันนะใน patch หนึ่งจุดสาม ถ้าเราทำ quest รายวันครบทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ Stellar Jade เลยทีเดียว ถัดมาจะเป็นเรื่องร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ Ember ร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยสามารถใช้แต้ม Ember ในการแลกเปลี่ยนได้นะ ซึ่งจากการสุ่มกาชาสามารถนำมาแลกตั๋ว Stellar Plus กับ Star Rail Special Plus เนี่ยอย่างละ ห้า ใบนะครับ ก็คือตั๋วทองกับตั๋วสีเงินเนี่ยแหละครับ ก็โดยที่ร้านค้าเนี่ยจะ reset เป็นรายเดือนนะ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของด่านทดลองการใช้ตัวละครนะ ก็ในด่านทดลองการใช้ตัวละครนะครับ เราก็จะมีให้ทดลองทั้งหมด สาม ตัวละครนะ โดยที่จะสามารถได้ Stellar Jade เนี่ยสองตัวละครนะครับ นั่นก็คือฟู่ฉวนกับดันเหิงนะครับ ก็ถ้าเกิดเราทดลองทดสอบตัวละครครบนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบ Stellar Jade เลย แล้วก็มาที่ Simulate Universe นะครับ Simulate Universe นะครับ ถ้าเราลงครบนะครับที่เลเวลที่ หก นะครับ ก็จะได้เพชรนะครับ ต่อสัปดาห์เนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า เลยทีเดียวนะ แล้วก็ใน Simulate Universe นะครับ จะมีการ reset เป็นรายอาทิตย์ด้วยนะครับ ในภาพเนี่ยจะเป็นโลกระดับที่ หก ซึ่งถ้าเกิดเราผ่านนะครับทั้งหมดเนี่ย เราก็จะได้รับ Stellar Jade ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตั๋วเงินทั้งหมด หก ใบด้วยกันนะ patch หนึ่งจุดสาม เนี่ยครับ มันก็จะมีทั้งหมด หก อาทิตย์ด้วยกันครับ ก็จะได้ตั๋วสีเงินเนี่ย หก ใบเลย ถัดมาครับยังอยู่ใน Simulate Universe นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ New Path นะครับ ตัว New Path เนี่ยจะเหมาะสำหรับตัวที่โจมตีปกติหรือแต้ม skill นะครับ เมื่อเก็บสะสมและ Unlock Reward เนี่ยครบทั้งหมดนะ ก็จะได้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ Stellar Jade เลยทีเดียว แล้วก็การปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะได้ทั้งหมด หกร้อย Stellar Jade นะครับ ถัดไปครับก็จะเป็น Trail Based Mission นะครับภารกิจ Trail Based Mission ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ Stellar Jade นะ แล้วก็เช็คอินประจำวันนะครับของ Hoyo Lab นะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับหรือแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ทำเช็คอินประจำวันนะครับ ก็จะได้รับทั้งหมด แปดสิบ Stellar Jade ด้วยกัน ถัดนั้นนะครับ โปรแกรมพิเศษครับ Live Patch หนึ่งจุดสี่ นะ ก็ถ้าได้โค้ดนะครับ ทั้งหมด สาม โค้ดครับจาก Live Patch หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สามร้อย Stellar Jade เลย แล้วก็เป็น Forgotten Hall นะครับ แบบ Chaos นะครับ ก็ถ้าผ่านเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ สิบ ด่านครับ สาม ดาวนะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย Stellar Jade เลยนะครับ สำหรับทั้ง patch หนึ่งจุดสาม นี้นะครับ ก็ patch หนึ่งจุดสาม จะมีการ reset ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ก็ตกครั้งละ หกร้อย เลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ จะมาในส่วนของกิจกรรมประจำ patch หนึ่งจุดสาม แล้วนะ กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นตอกอุรุมานะครับ สุดอุระเวงนะ ก็จะได้เพชรนะครับ Stellar Jade แน่ๆนะครับ หนึ่งพัน นะ แต่ว่าตั๋วสีเงินเนี่ยยังไม่แน่ใจครับว่าจะทั้งหมดกี่ใบนะครับ แล้วก็ตรอกอารุมาเนี่ยจะมีแบบระบบถาวรด้วยนะครับ ก็จะได้ Stellar Jade เพิ่มเติมครับ จะได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ อันด้วยกันนะ แล้วก็บริการพิเศษของสถานีอวกาศนะครับ ถ้าทำเสร็จตามเงื่อนไขทั้งหมดครับ จะได้ทั้งหมด ห้าร้อย นะครับ Stellar Jade เลย แล้วก็ Simulate Universe ครับหายนะแห่งมวลแมลงนะครับ อันนี้ก็มาใน patch หนึ่งจุดสาม เลยนะครับ ถ้าจบครบตามเงื่อนไขครับ จะได้ Stellar Jade ทั้งหมด ห้าร้อย อันเลยนะ แล้วก็ของขวัญจากดวงดาวนะครับ login ทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ จะได้ตั๋วทองนะครับ ทั้งหมด สิบ ใบเลย อันนี้ก็จะมีในทุกๆ patch เลยนะครับ แล้วก็ภารกิจเพื่อนร่วมร่วมทางนะครับ ก็ถ้าทำครบทั้งหมด สี่ ภารกิจครับ จะได้ทั้งหมด สี่ร้อย Stellar Jade เลย ต่อมาครับจะมาในส่วนของสายที่เติมเงินแล้วนะฮะ สายที่เติมเงินนะครับ อย่างที่คุ้มที่สุดเลยก็คือการเติมเงินตั๋วรายวันนั่นแหละนะ ใน patch หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดวันละ เก้าสิบ Stellar Jade นะ แล้วก็ใน patch หนึ่งจุดสาม จะมีจำนวนวันทั้งหมด สี่สิบสอง วันนะครับ ทั้งหมดจะเราจะได้ทั้งหมด สี่พันสามร้อยแปดสิบ Stellar Jade ไปเลยนะ แล้วก็ถัดมาครับเป็น Battle Pass นะครับ Battle Pass นะ จะมีหมด ห้าสิบ เลเวลนะครับ ถ้าครบหมดก็จะได้ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบ Stellar Jade นะครับ แล้วก็ตั๋วทอง สี่ ตั๋วสีเงิน ห้า นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสรุปนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ patch หนึ่งจุดสาม ทั้งหมดนะครับ จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ Stellar Jade นะ ได้ตั๋วทองทั้งหมด ยี่สิบ ครับ ตั๋วเงินทั้งหมด สิบหก ครับ ก็รวมๆแล้วทั้งหมด แปดสิบสาม roll ด้วยกัน ส่วนสายที่เติมแต่ Monthly Pass อย่างเดียวนะครับ จะได้ Stellar Jade ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ตั๋วทอง ยี่สิบ ตั๋วเงิน สิบหก นะครับ ก็จะทั้งหมดได้ roll ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด roll ด้วยกันนะ ส่วนคนที่เติม Battle Pass อย่างเดียวนะครับ ก็จะทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด roll ด้วยกัน แล้วก็คนที่เติมครบหมดนะครับ ทั้ง Battle Pass นะครับ แล้วก็ Monthly Pass นะ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า roll เลยนะครับ ก็ยังไงคำนวณเพชรและตั๋วไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ ใครจะเปิดฟู่ฉวน ใครจะเปิดดันเฮิงนะครับ ก็คำนวณดูดีๆแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในการคำนวณนะครับ ว่าเราจะสามารถเปิดกาชาได้ทั้งหมดกี่ roll นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย